อัปเดตสภาพอากาศในช่วงค่ำของวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ เก้า ธันวาคม ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุม เริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรและจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นบริเวณใดบ้าง พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้บริเวณประเทศไทยยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ถึงหนึ่งพันสิบแปด พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนลงมาจนถึงภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ เก้า ธันวาคมวันที่ สิบ ธันวาคมสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนมีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนเมื่อมีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสาม ธันวาคมนั้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมามีอากาศหนาวเย็นหลังจากที่มีฝนฟ้าคะนองพี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ธันวาคม สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมอากาศจะหนาวเย็นเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัวประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอากาศเย็นจนถึงหนาวพร้อมกับมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากสองปัจจัยคือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนมาจากบริเวณเทือกเขาหิมาลัยปกคลุมตอนบนของไทยส่วนภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบสี่ ธันวาคมจะมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทยทำให้เกิดฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนคลื่นลมแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้มีผลกระทบจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศฉบับที่หนึ่ง เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ได้แก่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ทั้งนี้เนื่องมาจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ ส่วนช่วง สิบสามถึงสิบหก ธันวาคม ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ จะทำให้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือฝนตกหนักฝนสะสม อาจมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มพี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนตอนบนของไทยช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็น จะมีลมพัดแรงและมีฝนตกบางพื้นที่ค่ะ พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาค บริเวณประเทศไทยยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในวันพรุ่งนี้ยังหนาวต่อเนื่องอีก บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส มีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้าๆและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส มีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลาง อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส มีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก อากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะมีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็น โดยเฉพาะตอนบนของภาคใต้ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ได้แก่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส มีลมพัดแรง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึง สิบ ธันวาคม บริเวณตอนบนของไทย อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นจนถึงหนาว และมีลมพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เตรียมรับมืออากาศจะหนาวเย็นช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม อุณหภูมิจะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น อากาศค่อนข้างแปรปรวน ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ปริมาณฝนจะตกที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ รวมทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก จะมีฝนประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนมากที่สุดช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีฝน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ธันวาคม ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกลักษณะคล้ายงูเลื้อยบริเวณตอนบนของไทย ยังคงพัดผ่านอยู่ที่เมียนมา สปป.ลาว และเวียดนาม ทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศเย็นจนถึงหนาวจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมในระยะนี้ ส่วนลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้าลมระดับบนได้เหนี่ยวนำเอาความชื้นจากลมระดับฐานเมฆจากมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะในวันนี้ไปจนถึงประมาณวันที่สิบธันวาคมลมจะพัดแรงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะลมบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย เมตรคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกตอนบนจะมีผลให้มีอากาศเย็นเป็นอากาศแห้งอากาศหนักจมตัวจะมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นคือมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปะทะกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมบริเวณตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหลังจากนั้นจะมีอากาศหนาวเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกช่วงประมาณวันที่ สิบห้า ไปจนถึง สิบเก้า ธันวาคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดลึกลงมาจนถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนอากาศจะหนาวฉ่ำลมอาจอ่อนกำลังแต่มีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดได้ตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดแรงผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้ตอนบนจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมในวันที่ สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปทิศทางของลมเริ่มแปรปรวนลมระดับฐานเมฆจะเปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันออกหอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านบริเวณประเทศไทยอ่าวไทยทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม วันที่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดกำลังอ่อนลงแต่ปัจจัยที่ทำให้อากาศหนาวเย็นลงในบริเวณประเทศไทยคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกค่ะส่วนฝนสะสมในบริเวณประเทศไทยในวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยที่ภาคใต้วันที่ สิบ ธันวาคมฝนยังอยู่ในเกณฑ์บางเบาอยู่ที่อ่าวไทยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกจะหอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมที่อ่าวไทยในวันที่ สิบเอ็ด เป็นวันแรกตอนบนวันที่ สิบเอ็ด จังหวัดน่าน อำเภอปัว ทุ่งช้าง บ่อเกลือ เชียงกลาง ท่าวังผา อำเภอเมืองน่าน อำเภอเวียงสา นาน้อย นาหมื่น อาจมีฝนปล่อย จังหวัดลำปาง อำเภองาว อำเภอแม่เมาะ แม่ทะ จังหวัดแพร่ อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่ หนองม่วงไข่เด่นชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่าปลาน้ำปาด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ทองแสนขัน ลับแล อำเภอตรอน จะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อย พิษณุโลก อำเภอชาติตระการวัดโบสถ์ จะมีฝนปล่อย เพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก อำเภอเมือง หนองไผ่ วิเชียรบุรี บึงสามพัน มีฝนเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม และอากาศหนาวเย็นจะลดลงในวันที่ สิบ ไปจนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม ส่วนวันที่ สิบสอง จะมีฝนเคลื่อนตัวมาปกคลุมจนถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้แก่อำเภอปาย อำเภอขุนยวม จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่ม กัลยาณิวัฒนา จังหวัดลำปาง อำเภอเมือง อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดแพร่ อำเภอรอง อำเภอเด่นชัย อำเภอเมือง อำเภอร้องกวาง วันที่ สิบสอง จะมีฝนเกิดขึ้น เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ วันที่ สิบสาม ยังมีฝนปรอยเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ฝนจะตกบริเวณดังกล่าวก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าเดิม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมยังมีอากาศเย็น วันที่ สิบ ธันวาคมทิศทางของลมเริ่มมีการแปรปรวน วันที่ สิบเอ็ด ฝนจะเริ่มตกที่จังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำพู อำเภอนากลาง อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดเลย อำเภอเมืองเลย นาด้วง วังสะพุง ภูกระดึง จังหวัดหนองคาย จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่ อำเภอพล อำเภอบ้านแฮด จะมีฝนเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนวันที่ สิบสอง ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จะเหลือฝนเล็กน้อยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังค่อนข้างแรง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะน้อยแต่จะมีอากาศหนาวเย็นมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปค่ะ ภาคกลางภาคตะวันออก อากาศจะเย็นลงเล็กน้อยในวันที่ แปด จนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม และมีฝนกระจายตัวเป็นฝนปรอย เกิดขึ้นบริเวณภาคกลางได้แก่สระบุรี พระพุทธบาท มวกเหล็ก แก่งคอย อำเภอเมืองสระบุรี วิหารแดง เสาไห้ ส่วนภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จะมีฝนเล็กน้อย ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนปรอยในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ส่วนวันที่ สิบสอง ธันวาคม จะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรี จะมีฝนปรอย ขอให้พี่น้องบริเวณภาคกลางเตรียมรับมือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม อากาศจะหนาวเย็นลง ก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล กาญจนบุรี หลังจากนั้นภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นต่อเนื่อง ปริมาณฝนจะลดลง ส่วนภาคใต้ในวันที่ แปด ไปจนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม ปริมาณฝนยังอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่ปัตตานี สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พังงา ตรัง พัทลุง กระบี่ วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ธันวาคม บ่ายจนถึงค่ำ จะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้น ส่วนวันที่ สิบสาม ไปจนถึง สิบสี่ ธันวาคม ฝนจะตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป ภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกต่อเนื่อง จนถึงประมาณวันที่ สิบเก้า ธันวาคม มวลอากาศเย็นเริ่มมีกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุม ความชื้นจะลดลงในวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ภาคใต้ฝนจะกลับมาลดลงเช่นเดิมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ